ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก มีอย่างที่ไหนอะครับ ไปบอกว่าธุรกิจของดิไอคอนนะครับ เมื่อแนะนำ dealer แล้ว คนที่แนะนำจะได้ทุกเดือนเดือนละหมื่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 น เท่ากับจ่ายผลตอบแทน เดือนละ 4% ปีหนึ่ง 48% และที่สำคัญแนะนำได้5 dealer นะครับก็จะได้ผลตอบแทน 480% อีกแน่โอ้โห มโนได้เก่งจริงๆ มโนได้เก่งจริงๆนะครับดิไอคอนมีสิทธิ์รอดไหมคะ ปอตัวแสบสำหรับผมบอกเลยครับรอดครับสั่งฟ้องไม่ได้ครับ สั่งฟ้องไม่ได้ครับ นะครับ คำถามเดียวครับวันนี้ คุณเป็น dealer แล้วคุณไปแนะนำ dealer บริษัทเขาจ่ายคุณทุกเดือนเดือนละหมื่นเดือนละหมื่นหรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ได้จ่าย ก็ไม่มีความผิดครับ DSI ทำเหมือนเอกสายใหม่ต้องรอด <laughs> ให้พยานเท็จครับถ้าอย่างนั้นหนูต้องให้เงินตรงนะครับ 360,000 แล้วนะครับเพราะอยู่มา3 ปี ถ้าอย่างนั้นหนูต้องได้เงินตรง 360,000 แล้วนะครับเพราะอยู่มา3 ปี ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไง นี่แหละครับคือผมถึงได้บอกไงว่าเขาใช้เรื่องนี้ในการแจ้งไงไม่ได้เดือนละหมื่นทุกเดือนค่ะ ครับผมนะครับคุณมู่หลานอันนะผมเข้าใจแล้วก็ผมก็รู้นะครับว่าบริษัทดิไอคอนเนี่ยก็คือผมถึงได้บอกไงว่า คุณ ทนายวิทูลถึงได้ไปแจ้งนะครับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังว่าให้การเท็จไงให้ข้อมูลเท็จไงแล้วก็กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นได้รับโทษทางอาญาไงเพราะพฤติกรรม พฤติการการกระทำของดิไอคอนเขาไม่ได้ทำแบบนั้นไงแต่คุณไปกล่าวหาว่าดิไอคอนทำแบบนั้นไงดิไอคอนจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนแบบนั้นไง คำถามคือแล้วไอ้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยมันเอาข้อมูลนี้มาจากไหน เวลาที่คุณจะพิจารณาอะไรคุณจะใช้ดุลยพินิจอะไรคุณจะตรวจสอบอะไรเนี่ยคุณต้องตรวจสอบจากข้อมูลหลักฐานไม่ใช่เหรอ เช่นนะครับสมมุตินะครับมีพฤติกรรมแบบนี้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 นะครับ คุณก็ไม่ต้องดูไอ้พฤติกรรมแบบเนี้ย เข้าข่ายหรือเปล่า ถูกต้องไหมไอ้พฤติกรรมที่เขาทำนะเข้าข่ายหรือเปล่าในการกระทำความผิด แต่วันนี้ สิ่งที่คุณเอามาพูดทั้งหมดมันไม่ใช่พฤติกรรมการกระทำของดิไอคอน แล้วคุณเอาพฤติกรรมเหล่านี้ ไปเป็นไอ้นี่มูลเหตุในการแจ้งข้อกล่าวหา ก็นั่นแหละครับข้อมูลเท็จไงครับ ไม่ไปถามบริษัทนะครับหรือแอบดูโซเชียลก็ได้ นะครับ น่าอายยิ่งนักใช่ค่ะต้องดูข้อมูลคือจริงๆเนี้ยครับไม่ต้องถามบริษัทก็ได้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยบริษัทก็ต้องให้การตามนั้นไม่ต้องแอบดูโซเชียลก็ได้เพราะอะไรครับก็เป็นตัวแทนของดิไอคอน ก็ DSI ยึดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วไง เมื่อยึดเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วทำไม ไม่แหกตาดูล่ะ ทำไมไม่เปิดระบบดูล่ะ ว่าเฮ้ยมันมีการจ่ายแบบนั้นจริงหรือเปล่า เฮ้ย มันก็มีข้างในระบบมันก็มีบอกอยู่แล้วว่าใครที่เป็น dealer ตำแหน่ง dealer แล้วใครที่แนะนำ dealer เอาไว้กี่คน แล้วแต่ละเดือนได้รับรายได้เท่าไหร่ ที่บริษัทจ่ายให้ในระบบมันมีหรือเปล่าอะ ในเมื่อในระบบมันมี ก็แค่เปิดในระบบดู แต่ถ้าเปิดในระบบดูแล้วเอาข้อมูลในระบบออกไปมันจะแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ได้ยังไงล่ะ เพราะในระบบมันไม่เป็นอย่างนั้นไง ผมว่ามันมั่วนะครับดิไอคอนจะได้รอดจริงค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะจริงป่ะครับเพราะถ้าเกิดสมมุตินะครับมันเอาข้อมูลในระบบมันเห็นและข้อมูลในระบบทั้งหมดแล้วมันเอาข้อมูลในระบบเพื่อจะไปแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ได้ไหมไม่ได้ไง ไม่ได้ไง เอาการกระทำจริงของดิไอคอนเพราะพฤติกรรมพฤติการของดิไอคอน มันไม่เข้าเครือข่ายแชร์ลูกโซ่ แต่ DSI ต้องแจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่ให้ได้ ถ้าแจ้งไม่ได้ ครบ48วันต้องปล่อยออกถูกต้องไหม ต้องปล่อยออก จุดประสงค์เดียวที่แจ้งข้อหาแชร์ลูกโซ่คืออะไร ฝากขัง84วัน ดิไอคอนไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ใช่ไหมคะไม่ใช่ครับคุณปอ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ 100% ครับ นะครับ DSI ไม่มีคนเปิด <laughs> ในระบบเป็นค่ะโอ้ยอย่าไปดูถูกเขาแบบนั้นครับคุณซาก้า แหมเขาเป็นหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญมีความรู้มีความสามารถมีบุคลากรที่โอ้โหอลังการมีความรู้นะครับโอ้โหเชี่ยวชาญDSI นะครับเลยไม่อยากสอบพยาน แหมจะไม่บอกว่าเขาเปิดระบบไม่เป็นแหมเขาก็ประกาศตัวอยู่แล้วนะครับเขาเป็นหน่วยงานที่มีความรู้ความสามารถมีความเชี่ยวชาญมีความเก่งกล้าสามารถเก่งกาจอยู่แล้ว ถามว่ามันทำงานเป็นหรือเปล่าดีกว่านะครับแล้วจะผิดในช่องทางไหนครับ ถามว่าผิดในคุณไพบูลย์ครับถามว่าผิดในข้างในช่องทางไหนไม่ได้ผิดครับยกฟ้องครับผมถึงได้บอกไง ฟังดีๆนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ มีสิทธิ์ฟังดีๆนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ มีอำนาจในการแจ้งข้อกล่าวหา แต่การแจ้งข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้บอกว่าผิด แต่ มีอำนาจในการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะอะไรครับ เพราะเขาใช้ดุลยพินิจในการแจ้งข้อกล่าวหาระบบของประเทศไทยคือระบบกล่าวหาโดยเจ้าหน้าที่ เพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีสิทธิ์ที่จะแจ้งข้อกล่าวหาเช่นนะครับวันนี้สมมตินะครับ สมมติผมเนี่ยนะครับหมั่นไส้คุณไพบูลย์แล้วกันหมั่นไส้คุณไพบูลย์นะครับผมบอกว่าผมเนี่ยไลฟ์สดอยู่ แล้วคุณไพบูลย์เนี่ยนะครับมานะครับมาอะไรครับมาด่าผมในไลฟ์สด ผมกล่าวหาคุณไพบูลย์ผมก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้เอาหลักฐานว่าเนี่ยนะครับคุณไพบูลย์พูดอย่างเงี้ยนะครับทำให้ผมเสียหายทำอย่างงู้นอย่างนี้คุณไพบูลย์มาด่าผมนะครับก็กล่าวหาก็แจ้งข้อกล่าวหาคุณไพบูลย์ได้ แต่คุณไพบูลย์ก็เอาอ้าวเฮ้ยผมไม่ได้ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ที่ผมมาพูดทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ผมไม่ได้พิมพ์เลย เช่นผมไปกล่าวหาว่าคุณไพบูลย์มีการเนี่ยในตอนไลฟ์สดนะผมแคปไม่ทันแต่คุณไพบูลย์มาไลฟ์สดเนี่ยก็มีการด่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ด่าพ่อรอแม่อะไรผมก็ว่ากันไป แต่คุณไพบูลย์บอกเฮ้ยผมไม่มีผมไม่ได้มีการพูดอะไรเลยนะครับเอาหลักฐานไปยืนยันกันคือระบบกล่าวหาครับ แล้วผู้เสียหายทำยังไงครับ ผู้เสียหายทำยังไงครับ ผู้เสียหายหมายถึงใครครับ คำว่าผู้เสียหายเนี่ยหมายถึงใครครับ หมายถึงบริษัทดิไอคอน หรือคนที่มาบอกว่าตัวเองเสียหาย สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณแนนซี่นะครับถามเพื่อความรู้นะคะถ้าหากไม่ยกฟ้องนะครับเพื่อรักษาหน้าเจ้าหน้าที่ของรัฐจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ครับคุณแอด รินดานะครับเพราะอะไรครับ ศาล เขาว่ากันตามพยานหลักฐานครับ นะครับ ศาลเขาว่ากันตามหลักฐานครับ นะครับ ถ้าถามว่าวันนี้อัยการจะรักษาหน้าด้วยการส่งฟ้องได้ไหมอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ได้ครับ แต่เมื่อถึงศาลแล้ว ศาลเขาจะดู ตามพยานหลักฐานครับ คนที่ไปแจ้งฟาร์มถ้าเกิดว่าไปแจ้งไม่ตรงก็เป็นคนแจ้งความเท็จนะครับผม พันตำรวจเอกวิศรุศิวัติบุตรเลขาธิการสถาบันการปฏิรูปประเทศไทยขบวนการยุติธรรม ว่ากันตามหลักฐานค่ะถูกต้องครับนะผมถึงได้บอกไงว่าหลายๆคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะครับแจ้งข้อกล่าวหาแต่พอในถึงชั้นศาลศาลยกฟ้องเยอะแยะครับ ตอนนี้ ผมดูแล้วนะครับดิไอคอนเสียหายนะครับพันตำรวจเอกพลตำรวจเอกวิรุธสวัสดิบุตรเลขาธิการสภาบาลการปฏิรูปนะครับขบวนการยุติธรรมออกมาพูดเรื่องอะไรครับคุณแนนซี่คุณแดนนี่ นะครับกำลังจะพูดอ๋อครับผม นะ เพราะอย่าลืมนะครับระบบกล่าวหาของประเทศไทยแหละและระบบใช้ดุลยพินิจเนี่ย มันทำให้หลายๆคนนะครับ และเจ้าหน้าที่ตำรวจชอบพูดไงไม่ผิดจะทำไมจะต้องกลัวไม่ผิดก็เดี๋ยวก็ไปต่อสู้อะไรใช่ไม่ผิดแต่ไม่ต้องไปต่อสู้แต่มันเสียเวลามันเสียเงิน ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าหน้าที่เวลาที่จะกล่าวหาต้องขอข้อมูลแบบแน่นๆขอข้อมูลแบบไอ้นี่ไม่ใช่วันนี้กูกล่าวหาไว้ก่อน นะหลักฐานมีไม่มีกูกล่าวหาไว้ก่อนเหมือนกับเนี่ย ข้อหาแชร์ลูกโซ่เนี่ย ดูดิครับ ข้อมูลที่เอาไปกล่าวหามึงเอามาจากไหนอะนะบอกว่าสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นคนให้ความเห็นมาแบบนี้